สวัสดีค่ะ ท่านผู้บริหาร ท่านวิทยากร คณะผู้จัดงาน และผู้ประกอบการทุกท่านค่ะ ดิฉันต้องตาต้องใจ MC พิธีกรขอนแก่น พิธีกรผู้ดำเนินรายการ รู้สึกเป็นเกียรติ และยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้กราบต้อนรับทุกท่านภายในงานนี้ค่ะ กับงาน Upskill SME Exporter ติดอาวุธใหม่ให้ SME สู่การส่งออก กิจกรรมการอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการครั้งนี้นะคะ เกิดจากความร่วมมือของ 3 ภาคี หน่วยงานภาครัฐและเอกชนได้แก่ สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือสสว ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือ Exim Bank และสมาพันธ์ SME ไทยค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อยกระดับและผลักดันผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือที่เราเรียกกันว่าผู้ประกอบการ SME ให้มีความรู้เชิงลึกด้านการส่งออกค่ะ รอบรู้ทุกมิติครบเครื่องทุกเรื่องการส่งออก เพื่อสร้างโอกาสและการขยายโอกาสสู่ตลาดส่งออก ได้เข้าร่วม Business Matching เพื่อเชื่อมโยงธุรกิจของทุกท่าน ซึ่งจะมีในช่วงเย็นนะคะของทั้งสองวันค่ะ ได้รับคำปรึกษานะคะเรื่องต่างๆ ด้านการส่งออก ทั้งเรื่องการตลาด การเงินการผลิต หรือแม้แต่จะเป็นทางด้านของการประเมินความเสี่ยง ด้านการส่งออก ซึ่งทุกท่านนะคะจะได้ใกล้ชิดกับวิทยากรผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน โดยต่อยอดเชื่อมโยงธุรกิจค่ะ ร่วมกับผู้ประกอบการที่มาจากหลากหลายธุรกิจ และได้ใช้พื้นที่นี้นะคะในการแลกเปลี่ยนความคิดของผู้ประกอบการด้วยกันด้วย และช่วงท้ายของทุกวันค่ะจะเป็นช่วงของ Exclusive Section นะคะที่จะให้ทุกท่านนะคะได้รับความแนะนำแล้วก็ได้ปรึกษาค่ะ หากท่านใดนะคะวันนี้นำสินค้าผลิตภัณฑ์มาในวันนี้ด้วย สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ เพื่อนำสินค้าของท่านค่ะ มาแสดงโชว์ที่หน้าห้อง หรือหากวันนี้นะคะท่านไหนที่ไม่ได้หยิบมาด้วย วันพรุ่งนี้เรามีเวลาด้วยกันอีก1วันนะคะ และที่สำคัญค่ะในช่วงเย็นของทั้งสองวัน ทุกท่านจะได้พบกับช่วงเวลาสุดพิเศษ ในการที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูล ความรู้เรื่องของสินค้าผลิตภัณฑ์ของทุกท่านเองค่ะ นับว่าการจัดงานในครั้งนี้ถือว่าเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านมากๆสำหรับงาน Upskill SME Exporter ติดอาวุธใหม่ให้ SME สู่การส่งออก จัดขึ้นทั้งหมดนะคะ 6 ครั้งด้วยกันค่ะ 6 จังหวัด ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ นครศรีธรรมราช ขอนแก่น ชลบุรี และพระนครศรีอยุธยาค่ะ ครั้งนี้ถือเป็นโอกาสดีนะคะเพื่อให้ผู้ประกอบการในโซนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานได้เข้าร่วม Upskill เพื่อการส่งออกในวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากผู้บริหารทั้ง3ภาคีมาร่วมเปิดงานและกล่าวต้อนรับทุกท่านค่ะขอเสียงปรบมือนะคะต้อนรับทีละท่านด้วยนะคะสำหรับท่านแรกค่ะดร.วีรพงษ์มาลัยผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสวค่ะซึ่งวันนี้น่าเสียดายมากๆนะคะท่านติดภารกิจด่วนแต่ขออนุญาตนะคะแจ้งให้ทุกท่านทราบว่าโครงการของสสวเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนหลักนะคะในการจัดงานทั้ง6จังหวัดและแน่นอนที่จังหวัดขอนแก่นเราก็ได้รับแรงสนับสนุนนะคะจากทางสสวด้วยค่ะต้องตามขออนุญาตนะคะพาท่านไปต้อนรับนะคะสำหรับท่านต่อไปกันเลยดีกว่าคุณยุทธพงศ์ค่ะมีแก้วผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศด้านการค้า Exim Bank ขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยนะคะเรียนเชิญท่านนะคะ
อยู่ไกลกันนะครับขออนุญาตถอด